วิทยาศาสตร์ทำหรือยังคะส่วนนี้ทำหรือยัง เฟรมทำหรือยังครับ เฟรมตอบครูหน่อย เฟรม จ๊ะเอ๋
มันมีอยู่นะ
อ่านใบงาน อ่านใบความรู้หรือยัง เข้าใจหรือยัง เข้าใจหรือยังคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วก็สามารถทำใบงานได้นะสิ นันทกรไม่เห็นเปิดกล้องเลย
เรียกว่าคำนาม รู้แล้ว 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 รู้แล้ว
รู้แล้วก็ทำใบงานได้เลยค่ะ อะไรนะ
พวกมึงไม่เปิดกล้องเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ซ้ายมือ
ปาด เรือนะน่ะ เรือ มีเรือ แล้วก็มีทะเล
น้ำเลือดแดงครับ
เรือกำลังลงทะเล
กินแล้วปวดหัว
เดี๋ยวจังหวะ